สบายดี สวัสดีจ้า พี่ FC และท่านผู้ชมทุกๆท่าน พบกับน้องมิมี่อีกเช่นเคยจ้า มื้อนี้น้องมิมี่สินำเรื่องราวดีๆข่าวสารดีๆมาฝากพี่ FC และท่านผู้ชม กับนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือว่าคนไทยเพิ่นได้ไปล่องเรือชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาที่วัดอรุณเนาะทุกคน ว่าสิสวยงามส่ำใด กับชมวิวล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาที่เมืองไทย ก่อนที่ไปรับชมไปเบิ่งคลิปนำกันก็ขอขอบคุณ คลิปนี้จากช่องเบากี้แหลง Channel เด้อที่อนุญาตให้น้องมิมี่เผยแผ่ให้พี่ๆได้เบิ่งได้ชมนำกัน ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมายังคลิปนี้หลายๆเด้อ เฮาก็ไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันเลย
แล้วนะครับ เดือนนี้นะครับ จะถึงแน่นอน 35 ล้านนะครับ ถึงจุดที่
ป้าคนคือหลายแต่ทุกคน
ทุกคนตั้งตารอคอยนะครับ จุดที่มีความ
คนเยอะมาก
เสียวสุดๆนะครับพี่ๆบางคนจะได้โยลงนะครับ sit down sit down เห็นบอก กล้องบอกไว้แหล่งก็จะเอาลงนะครับพี่เห็นบอก ตกตะลึงมากนะครับ สะพานพระปกเกล้านะครับ
โอ้โห
ต่อไปก็จะเป็นสะพานพุทธยอดฟ้านะครับ ฝรั่งถึงกับตกตะลึงเลยนะครับ เมื่อมาเจอแบบนี้ที่ไทย ไทยแลนด์ทำอีกแล้วนะครับ ไทยแลนด์ทำอีกแล้วครับ
โอ้โห วัดอรุณสวยมากจ้ะทุกคน
สุดยอดนะครับ
สวยมากจ้า งามหลายเนาะท่านผู้ชม
สวยงามนะครับพี่ๆสวยงามจะเหลือเกินนะครับ สวยงามซะเหลือเกินนะครับ
สวยงามหลาย
ณขณะนี้นะครับพี่ๆช่วงเวลา 5 โมงเย็นนะครับบอกที่แหล่งก็จะเดินทางไปที่ วัดอารุณนะครับ คนหลายหลายนะครับที่รอซื้อตั๋วแล้วนะครับค่าเรือ 40 บาทเด้อนะครับพี่ๆ 40 บาทตลอดสายนะครับ จากสาทรไปถึงท่าพระอาทิตย์นะครับระยะทางประมาณ 7-8 กิโลเมตรนะครับ 40 บาท แต่ว่าเราไปลงกลางทางก็เสีย 40 เหมือนเดิมนะครับ ถ้าผู้ใดอยากเสียให้มันคุ้มๆก็ต้องนั่งสุดสายนะครับ แต่ว่าก็แรงนั่งบ่สุดสายนะครับ ประมาณครึ่งสาย
Please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะ
ตอนแรกนะครับบอกกิแรงว่าจะขึ้นที่ท่าเรือสาทรแต่ว่าเรือนะครับ วนลงมาที่เอเชียทิกบอกกิแรงก็ขออัปเดตที่เอเชียทิกให้พี่ๆได้รับชมนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปที่วัดอรุณนะครับ วันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ได้นั่งแบบยาวๆจากเอเชียทิกถึงวัดอรุณเลยเบิ่งครับนักท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับ
โอ้โห คนคือหลายแต่ทุกคน
สมกับเบอร์หนึ่งจริง ๆ นะครับเบิ่ง เบอร์หนึ่งของโลกหลั่งไหลกันแบบนี้นะครับ
โอ้โห
มาเห็นความสวยความงามนะครับบรรยากาศดีจริงๆนะครับไทยแลนด์ช่วงเย็น
ทั้งคนขึ้นเรือลงเรือ สุดยอดมากจ้า
บางคนนะครับอยากถ่ายรูปตรงนั้นป๊าด
โอ้โห
อลังการสุดๆนะครับ เรือหลายลำมากๆ สุดยอด ตอนนี้ครับเรือออกไปแล้วจากท่าเรือเอเชียติกนะครับพี่ๆนะครับ
ว้าวคนคือหลายแต่ทุกคน
ความสวยงามนะครับป๊าด
โอ้โห
ตกตะลึงเลยนะครับ
โอ
ช่วงเย็นนะครับเวลาจะเหมาะสมมากๆนะครับในการมาล่องเรือดินเนอร์
้ ก็วิวงามนะทุกคน
นี่แหละครับพี่ๆ จะไม่ให้เป็นเบอร์หนึ่งได้ไงครับพี่ๆเบิ่ง ทั้งชาวไทยและต่างชาตินะครับหลงไหล ส่วนใหญ่มีแต่ต่างชาตินะครับ
โอ้โห
เต็มเรือตั้งแต่ที่เอเชียทิกเลยนะครับ
สวยงามมากทุกคน วิวสวยมากจ้า
สดอลังการจริงๆ
โอ้โห
ผู้ใดก็หลั่งไหลมานะครับ พี่ๆค่าเรือตรงนี้นะครับ ถูกมากๆนะครับ
ใครมาเที่ยวเมืองไทยก็ประทับใจนะทุกคน
ค่าเรือ 30 บาท สามารถมาชมวิวได้
สุดยอดจริงๆจ้า
โอ้ขึ้นนี่นะครับพี่ๆขึ้นแล้ว 40 บาทนะครับ บรรยากาศลมดีดีนะครับวันนี้นะครับ
โอ้โห โอ้วิวสวยงามแฮงทุกคน ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาสุดยอดจ้า
สุดจริงๆนะครับพี่ๆ
โอ้โห บรรยากาศก็ได้เนาะทุกคน
คนต่างมีความสุขนะครับถ้าเรามองกลับขึ้นหลังไปนะครับ
ช่วงเวลานี้พอดีพอดี
จะเห็นภาพบรรยากาศนะครับช่วงนี้น้ำใสเราสวยงามนะครับตรงนั้นเป็น สะพานกรุงเทพนะครับว้าว ความอลังการของเมืองไทยนะครับ
โอ้
เวลาช่วงนี้เหมาะมากๆนะครับไม่ร้อนแล้วก็
ว้าว สุดยอดทุกคน
ลมพัดมาเย็นดีนะครับ
สุดยอดจริงๆ
ไม่ย้อนแสงด้วยเวลาถ่ายทำคลิปนะครับก็จะเห็นบรรยากาศแบบ ซิลๆสวยๆงามๆนะครับใครก็ชอบนะครับ
โอ้โห ว้าว ทุกคน
ตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะครับ
วิวสวย วิวสวยมาก โอ้โห ใครๆมาเที่ยวก็ ประทับใจสุดๆเนาะทุกคน เมืองไทย สมกับติดอันดับหนึ่งอยู่ด้วยเนาะทุกคน สุดยอด สุดยอดจริงๆ วิวสวยแฮงเนาะทุกคน
สุดยอดจริงๆนะครับ
วิวสวยงามมาก
สมกับเป็นเบอร์หนึ่งของโลกจริงๆนะครับบอกแหล่งพูดน้อยๆเด้อนะครับเพราะว่าจะได้ถ่ายวิวบรรยากาศให้พี่ๆรับชมนำกันแบบหลายๆนะครับ คุ้มมากๆนะครับเพราะว่าบอกแหล่งขึ้นที่ท่าเรือสาทรนะครับเพิ่นก็พานะครับ
โอ้โห
วนไปที่เอเชียทีค
วิวสวยงามหลายทุกคน
ต้องมาขึ้นที่ท่าเรือสาทรหรือว่าเอเชียทีคนะครับพี่ๆถ้าขึ้นที่ไอคอนนะครับระวังนะครับที่เต็มนะครับจะไม่ได้ชมวิวจะได้นั่งข้างล่างนะครับมันจะ
โอ้
ไม่ได้บรรยากาศเท่าไหร่นะครับถ้าคนเยอะมันจะเต็มก่อนนะครับ เพิ่นจำกัดคนเด้อนะครับเพิ่นจะนับคนเวลาขึ้นมาข้างบนแบบนี้
โอ้โห
โอ้
โอ้ วิวได้สวยงามจริงๆเนาะทุกคน
สวยงามศรีวิไลนะครับ ไม่ให้ต่างชาติหลงไหลได้ไงนะครับคุณครับพี่ๆดูเพลินแบบเพลินมากๆนะครับ
ใครมาเที่ยวแล้วก็ชื่นชอบ
เขาก็แหล่งถ่ายที่สะพานพุทธดูเหมือนว่าเรือลำเล็กๆนะครับมาขึ้นตัวจริงนะครับพี่ๆใหญ่มากเด้อนะครับ
ถูกใจสุดๆเมืองไทย โอ้ย ตึกมีแต่ตึกสวยๆงามๆเนาะทุกคน
ด้านข้างๆนะครับก็จะเป็นวัดยานนาวานะครับด้านนอกเป็นตึกเก่าย่านสาทรนะครับ ย่านเจริญกรุงโอ้พูดผิดนะครับสาทรต่อเจริญกรุงนั่นแหละครับ เป็นตึกร้างย่านเจริญกรุง เป็นวัดยานนาวา นี่ก็มีมาอีกลำนะครับพี่ๆนะครับเจ้าพระยาตุลาธิโบสวิ่งสวนกัน สวยงามสุดๆโอ้โห อลังการจริงๆนะครับ
โอ้วิว
นี่ก็เข้าไปที่ท่าเรือสาทร
งามแฮง นักท่องเที่ยวกันหลายเนาะท่านผู้ชม คนเที่ยวหลายมาก
ตัวนี้เป็นสะพานพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ
งามหลายจ้า
ตัวนี้ก็ออกไปเรื่อยๆนะครับพี่ๆ เราสะพานพระเจ้าตากสินเห็นบอกนะครับพี่ๆถ้าคนเยอะเพิ่นจะปิดไว้นะครับไม่ให้คนขึ้น คือเพิ่นเอาซ้ำนี่ก่อนนะครับ มีลิมิต
โอ้
มองไปทางนั้นนะครับน่าจะเป็นงาน เริ่มวางแสดงอย่างน้อยนะครับ นี่แหละเมืองไทยนะครับความศรีวิไลมีงานตลอดนะครับ
โอ้โห วิวทุกคน สวยงามหลาย สุดยอดจ้า สวยงามหลายเนาะทุกคน บรรยากาศช่วงนี้ก็พอดีวิวงาม พอดีวิวงามวิวสวย โอ้โห สวยงามจริงๆ
สุดจริงๆครับพี่มองลงไปนะครับก็จะมีโรงแรมนะครับย่านนี้ย่านเจริญกรุง
มีขึ้นมีลงนะทุกคน โอ้โห
ทำถึงจริงๆนะครับสร้างภาพถึงว่าเป็นยอดฮิตมากๆนะครับในสามน้ำเมืองไทย ถึงกรุงเทพกทมแล้วจะได้ล่องเรือนะครับ Welcome to Thailand แล้วนะครับมาเที่ยวได้นะครับงบประหยัดประหยัดมากๆนะครับสำหรับชาวต่างชาตินะครับ ราคานะครับเหรียญกว่าๆนะครับ ชาวไทยเฮาหรือว่า ชาวลาวก็พอไหวนะครับพี่ๆค่าตั๋ว40 บาท คุ้มค่า เห็นบอกนะครับพี่เต็มแล้วตอนนี้
โอ้ย วิวสวยงามหลายทุกคน
ครับ
โอ้โห
นั่งกันไม่ติดนั่งกันไม่ติด
โอ้ ไอคอนสยาม สุดยอดจ้า
ที่ไอคอนสยามนะครับวันนี้วันอาทิตย์ก็มีงานด้วยนะครับ มีงานบ่อยมากๆนะครับที่ไอคอนสยาม
โอ้โหคนคือหลายแท้ท่านผู้ชม ที่ไอคอนสยามสุดๆเลย
เป็นห้างสินค้าที่ว่า ลักชัวรี่หรือว่าหรูหรานะครับ
สุดยอดจริงๆ โอ้ สุดยอด สุดยอด โอ้ นักท่องเที่ยวรอขึ้นเรือทุกคน โอ้โห สุดยอดจ้า โอ้ คนมาอยู่นี่เบิดเนาะทุกคน สุดยอดจริงๆ เมืองไทย
ครับโน่น
โอ
ต่างชาติงามนะครับหลั่งไหลเขาครับ
้ โอ้โห
เบิ่งครับพี่ๆหลั่งไหลเขาไทยนะครับ 33 ล้านกว่าแล้วนะครับ
ว้าทุกคน
เดือนนี้นะครับจะถึงแน่นอน35 ล้านนะครับ
สุดยอดจริงๆ
เริ่มแล้วที่ไอคอนสยามนะครับ วันนี้ไม่มีระบำน้ำพุนะครับเนื่องจากมีเวทีมาแทนนะครับ
โอ้โห
สุดยอดจริงๆนะครับความสวยความงาม เห็นบอกนะครับพี่ๆถ้าขึ้นที่หลังนะครับเพิ่นจะปิดไว้
ป้าทุกคน
ไม่ให้เข้านะครับ โอ้โหน่าเสียดายนะครับ
หลายแท้
แว่ชมวิว
โอ้โห มีทั้งนักท่องเที่ยวลง แล้วก็มีทั้งขึ้นนำนะทุกคน
สดจริงนะครับไอคอนสยาม
โอ้ เต็มไอคอนสยามเลยทุกคน สุดยอดจริงๆ เมืองไทย ว้าว วิวสวยงามหลาย
ตรงนี้นะครับพี่ๆเป็น River City Bangkok นะครับเป็นร้านอาหารนะครับที่ว่า
สวยงามจริงๆทุกคน
หรูหราเหมือนกันนะครับ River City Bangkok
ใครมาเที่ยวก็ประทับใจเมืองไทย
มาแล้วมาแล้วนะครับพี่ๆ
สุดยอดจริงๆ ล่องเรือชมวิวที่แม่น้ำเจ้าพระยา โอ้โห สุดยอด สุดยอด
โอ
วิวสว้ยงามหลายนะทุกคน
ยงดงามงดงามนะครับ งดงามซะเหลือเกิน
โอ้โห
คุ้มค่าจริงๆนะครับกับการล่องเรือ40 บาท ตอนนี้นะครับเรือก็เข้าไปที่ท่าเรือราชวงศ์
สวยงามหลาย โอ้ย วิว ช่วงนี้ช่วงดวงตะวันใกล้จะตกดินเนาะทุกคน ก็สิได้บรรยากาศภาพสวยงามแบบนี้เนาะ ประทับใจสุดๆที่ได้มาเที่ยว ที่ได้ไปชมวิว สุดยอดจ้า
บรรยากาศของท่าเรือสวยสดนะครับวันอาทิตย์นะครับ
โอ้โห สวยงามหลายจ้า
เต็มเรือนะครับ คนชอบล่องเรือเมืองไทย
โอ้
สุดจริงๆครับพี่ๆครับ
นักท่องเที่ยวเต็มเรือแล้วเนาะทุกคน
อลังการสุดๆนะครับท้องท่าแบบเป็นใจเป็นใจนะครับ
สวยงามมากบรรยากาศ โอ้โห
นี่นะครับก็จะเข้าไปที่ท่าเรือราชวงศ์ มองไปข้างๆนะครับก็จะเห็นตัวเมือง
โอ้โห ว้าว
ใครมาก็รับรองนะครับพี่ๆพึงพอใจมากๆประเทศไทยทำให้ตื่นเต้นไม่หยุดนะครับ
สุดยอดมาก โอ้โห ประทับใจสุดๆเนาะทุกคน
พี่ๆที่รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจบอกพี่แหลงเด้อนะครับ
ประทับใจสุดๆเลยที่ได้มาเที่ยวเมืองไทย โอ
สวยจริงๆ
้ วิวสวยหลาย ท้องฟ้าสวยงามเนาะทุกคน
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าว Please mind the gap between the boat and the pier.
ท้องฟ้าสวยงามหลาย นักท่องเที่ยวก็ถูกใจประทับใจเนาะ
ท่าเรือราชวงศ์นะครับเป็นท่าเรือที่จะไปเชื่อมต่อเยาวราชนะครับผู้ใดที่ไปเยาวราชนะครับมาท่าเรือนี้ได้นะครับ เบิ่ง ชาวยุโรปบุกออกมาจากเยาวราช เต็มท่าเรือเลยตอนนี้ สุดจริงๆนะครับ
โอ้
สำหรับภาษาอังกฤษก็บอกว่า Chinatown Chinatown
ท่าเรือใดก็เต็มเนาะทุกคน
วันนี้นะครับล่องเรือแบบเต็มอิ่มจุใจมากๆนะครับทุกคนจะได้เห็นบรรยากาศที่แม่น้ำเจ้าพระยาแบบ สุดสายเกือบสุดสายนะครับจากเอเชียทีคเลยนะครับไปถึงวัดอรุณ
ท่าเรือใดก็เต็มเบิด นักท่องเที่ยว
ครับตอนนี้นะครับบนเรือล่นแล้ว แบบว่าขึ้นมาแล้วผู้ใดอยู่จุดใดก็ต้องอยู่จุดนั้นนะครับพี่ๆเดินต่อไปไม่ได้ครับ
วิวสวยงามแฮงเนาะทุกคน
เพราะคนมันเยอะ
โอ้โห
กำลังคือ ข้างหน้า
โอ้ เต็มเรืออีกแล้วทุกคน เรือจะไม่มีที่ยืนแล้วจ้าตอนนี้ โอ้ท้องฟ้าก็สวยงามแฮงนะทุกคน โอ้โห ช่วงนี้บรรยากาศดีเนาะ ช่วงเวลานี้ วิวสวยงามแฮง
บรรยากาศรอบๆนะครับพี่ๆท้องฟ้าโปร่งใสสวยงามนะครับ
สวยงามจริงๆเมืองไทย
คนกำลังเห็นแสงพอดีนะครับ ก็ได้ถ่ายรูปแบบนี้นะครับ ถูกใจจริงๆ
โอ้โห วิวสวยงามหลายนะทุกคน สุดยอดจ้า สุดยอด
และแล้วก็มาถึงจุดที่ ทุกคนตั้งตารอคอยนะครับจุดที่มีความ เสียวสุดๆนะครับพี่ๆบางคนจะได้โยลงนะครับ sit down sit down เห็นบอก กล้องบอกไว้แรงก็จะเอาลงนะครับพี่เห็นบอก ตกตะลึงมากนะครับ สะพานพระปกเกล้าครับ ต่อไปก็จะเป็นสะพานพุทธยอดฟ้านะครับ
โอ้โห
ฝรั่งถึงกับตกตะลึงเลยนะครับเมื่อมาเจอแบบนี้ที่ไทย
อีกนิดเดียวนะทุกคน
ไทยแลนด์ทำอีกแล้วนะครับไทยแลนด์ทำอีกแล้วครับถ้าเอามือยื้อขึ้นไปนะครับ จะถึงนะครับพี่ๆถึงนะครับนิดเดียวเอง ว้าว สุดสวยนะครับถ้ามองหันหลังกลับไปนะครับ ก็จะเป็นสะพานที่อลังการอลังการมากๆ
โอ้โห วิวสวยงามหลายนะทุกคน สวยงามมาก
และแล้วก็มาถึงสิ่งที่ฝรั่งอดใจไม่ไหวอะครับ
สวยงามจริงๆ
จนต้องทำแบบนี้เลย
โอ้โห
มองไปทางไหนก็เจอแต่มุมสวยๆนะครับ
วิวสวยแฮง ช่วงนี้พอดีบรรยากาศ
มาตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นปากคลองตลาดนะครับ
สวยงาม ช่วงดวงตะวันจะตกดิน วิวก็สวยงามแฮงเนาะพี่ๆ สวยงามเหลือเกินเมืองไทย
สิ่งสำคัญที่ชาวต่างชาติจ้องก็คือวัดวาอารามของเมืองไทยนะครับ
โอ้โห
เวลาเห็นแล้วเพิ่นจะถ่ายรูปนะครับ เพิ่นจะชอบจริงๆนะครับ เห็นบ่ เพิ่นจะจ้องถ่ายรูปกับวัด ถ้าไปเห็นวัดอรุณจะตกตะลึงกว่านี้นะครับ เมื่อเรือราชินีก็จะเห็นนะครับ คนมาชมวิวยามแลง
สุดยอดจริงๆวิว
นะครับ ท่าเรือราชินีนะครับ
โอ้โห
ออกแบบคล้ายๆหมวกตำรวจนะครับ หรือว่าหมวกทหารในวังแบบนี้นะครับ สวยงามสุดๆ ว้าว
โอ้ ลงเรือกันแล้ว บางคนก็ลงบางคนก็ขึ้นเนาะพี่ๆ โอ้วิวนี่สวยแฮงเนาะทุกคน พอดีเป็นแสงกับแสง
บางเรื่องก็อยากเดินไปหลายมุมอยู่แล้วครับ แต่ว่าเกรงใจคนบนเรือนะครับ
แดดอ่อนๆ
ตอนนี้มันเต็มมาก มันแน่นมากนะครับ
โอ้โห สวยงามมาก โอ้ วิวนี่งามแฮงทุกคน
ตอนนี้นะครับก็เป็นจุดที่ว่าไฮไลท์ยอดฮิตมากๆแล้วนะครับ ก็คือ พระปรางวัดอรุณนะครับ เปิดไฟสว่างไสวนะครับบางเรื่องก็จะลงท่าเรือนี่นะครับ
งามแฮงวิวที่ช่วงตอนนี้
ทุกคนบนนี่นะครับ จากก็ ทำแบบนี้แล้วนะครับ กล้องใครกล้องมันนะครับ ยืนนั่งไม่ติดนะครับ
โอ้โห
นี่แหละสิ่งที่บอกแรงพูดถึงบ่อยๆนะครับก็คือ
วิวงามแฮงนะทุกคน
ฝรั่งนั่งเรือไม่ติดนะครับ เห็นบ่นะครับเห็นบ่
โอ้โห
โอ้
สวยงามแฮง
สำหรับบ่าวกี้แหล่งก็จะขอลงตัวตรงนี้เด้อนะครับพี่ๆ เดี๋ยวอาจจะ
ว้าว ช่วงนี้งามแฮง บรรยากาศก็ได้แล้วทุกคน พอดีมันแสงแดดอ่อนๆ โอ้ ว้าว
สวยงาม
สวยงามแฮงทุกคน
นะครับ สวยงามซะเหลือเกินนะครับ
สวยมากจ้า
ครับ ปางวัดอรุณนะครับ
โอ้
บ่าวกี้แหล่งขอตัวลงก่อนนะครับพี่ๆ
สวย สวยจริงๆ เป็นจั่งใดพี่ๆ และท่านผู้ชมที่ได้เบิ่งได้ชมแล้วกับคลิปที่น้องมีมี่นำมาฝากในมื้อนี้ สวยงามแฮงเนาะทุกคน วิวล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา สวยงามมาก สมกับติดอันดับ 1 ของโลกเนาะ เมืองไทย สุดยอดจริงๆ ใครมาเที่ยวมาชมแล้วก็อยากมาอีก ประทับใจสุดๆ สำหรับท้ายคลิปนี้น้องมีมี่ก็ขอตัวไปก่อนเด้อพี่ๆ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องมีมี่เฮ็ดคลิปต่อไป สวัสดี สบายดีจ้า